เดี๋ยวห้องสิไปเบิ้งนะฮะผม อาณาจักรนะฮะผมของพี่บอยสิริชัยพี่น้องไปจะพาไปชม อ่า ฟังนี่เป็นฟังยังนี่
อันนี้เป็นห้องเก็บเครื่องดนตรีครับ ห้องเก็บเครื่องดนตรีอุปกรณ์เครื่องเสียงแล้วก็ ปกติก็สิเป็นหอพักห้องพักนักดนตรีสิอยู่ฝั่งนี้ อันนี้เป็นของหมอลำ
ครับ
หอพักหมอลำหอพักนักดนตรีนะครับแล้วก็เป็นหม่องเก็บเครื่องเสียง ระบบไฟเอาของไว้ในนี่ฟังนี่นะครับแล้วนี่ก็เป็นบ้านหลังแรกของอ้ายที่ที่มาตั้งวงอ่ะ
อืม ใช่ครับตอนนั้นมาเห็นอยู่
ไอ้เฮ็ดตั้งแต่ตอนอยู่ระเบียบวาทะศิลป์ตะกี้ก็
พอเห็นไหมเห็นบอกตะกี้
เออตะกี้มันก็มีแต่ธงหน้าเด้นี่นายไอ้มาซื้อเอา มาซื้อของพี่น้อง
ตอนที่มาตอนนั้นน่ะตอนนี้ยังเป็นหีตมอยู่อยู่นี่
เออมาลุยตมตอน
แมน รถมาติดหล่มซ้ำ
ครับ รถบัสเอาจากขั้นบ่ละอยู่เอาดิ
เป็นอย่างวางสั่น
นะมันแล่นบ่ได้
โอ้ยจะเป็นเถ่าขึ้นเจ้าของเนาะ รถบ้านพี่น้อง
เอาบ่มีเงินเด้ไอ้ก็ซื้อ
คือเจ้าของวะ
ไอ้ก็ซื้อตั้งแต่รถมือสองมาแล่นก่อนแต่ว่ารถหกล้อเดี๋ยวนี้มีแต่รถใหม่แล้ว
เออกัน สุดยอดนะฮะผมบอกเลยโอ้ ทั้งการงานสั่งพี่น้อง
ครับ อันนี้ค่ะไอ้โดมโดมอเนกประสงค์มองเนี่ยคือ เวลาซ้อมไอ้ก็ตั้งเวทีจังซี่เลยแล้วก็เก็บรถเวลาบ่ได้ออกงานจังซี่ก็เก็บรถ นะครับแล้วก็โดมโดมนี่ก็ใส่สำหรับซ้อมซ้อมเต้นตั้งเวทีน้องๆก็สิได้ซ้อมทั้งเวทีตลอดแล้วก็เก็บรถซ่อมบำรุงรถเครื่องเสียงอหย่างสี่ก็อยู่ในพื้นที่เอเย่นเอเย่นนะ
ครับ สวัสดีคร
เอัเย่น
บ นอนนี่เหรอนี่ สองคืนเลย
ขึ้นไปเบิ่งทั้งเวที
เวทีอลังการมากพี่น้อง นี่
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มายามเวทีใจเกินร้อยครับ
ปาด สวัสดีครับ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 
แต่ว่าพอท่านได้มาลองเพลงเดือนหน้ามาเด้อ
มาแน่นอนมาแน่นอน อลังการว่าพี่น้องอลังการบัวเบิ้งเนี่ยขึ้นมาเทิงๆก่อน
เป็นไง เอาฟอนเบิ่งกันนะ
ฟอน
ใส่สุดใส่สุดเพชรแบบจริงๆจังๆจะเทียบไปนี่
ใส่ดูแล้วแต่บอกงามแต่ว่าใส่ออกมาเราบอกบอกบอกค่อยรอบันได
เล่นเป็นพระเอก เอาเดี๋ยวไอ้สิใส่ให้เดี๋ยวไอ้สิแต่งให้มือไอ้ไปวันที่หก
แมนบอ นั่น วันที่หกนี้
ไอ้เสียวชุดไอ้ไปพร้อม
แมนบอใส่ได้บอเลยขอขึ้นเป็นยังไง
ได้
วันที่หกนี้เดี๋ยวให้พี่บอยไปใส่ให้เนาะ
เออเดี๋ยวไอ้เอาชุดเอาไอ้เอาชุดแบบคือเสียแต่งให้เจ้าเป็นเป็นบอยสิริชัยหน่อยเลย
แต่งไหนพร้อมด้วย นั่น นั่น อุ้ยรุ่นบอยให้รุ่นได้นี่บอยเอฟซีรุ่นได้นี่
เอาอีหลี
มาแม่มาแม่มาแม่
เสียวชุดชุดที่แพงที่สุดของไอ้ไปให้เจ้าใส่
ปาด เอาพี่น้องพี่น้องต้องรุ่นเด้วันที่หกนี่แต่ว่าก่อนวันที่หกนี่พี่น้องต้องซื้อตั๋วมูนี่ก่อน
เออต้องซื้อตัวมือนี้ก่อน นี่เป็นห้องอัดห้องบันทึกเสียง
อืม
ห้องอัดห้องตัดงานพร้อม สงสัยสิลอกลอกไป ห้องตัดงานกับห้องบันทึกเสียงอะไรอยู่นี่
อืม ห้องอัดเสียงเนาะ
มัน อันนี้ห้องไล่สด ตอนนั้นที่ไอ้ไล่แบบ
แบบไอ้พาเคี้ยวนั่น
แมนผ้าเขียว
เห็นปะ
แมน อะไร
สวัสดีครับป้าเนื้อขึ้นไปแต่
โอ้
แสบแท้เนื้ออันเพ่ง
อันนี้ห้องอะไร
โอ้ครับผมสวัสดีครับ
อาจจะเอาชุดนี้ไปให้เจ้าใส่พยาบาลฟินแลนด์ใส่เข้ามาโหลด
บู๊พี่น้อง เดี๋ยววันที่หกนี้พี่บอยจะชุดให้ใส่นะฮะ แล้วก็ให้พี่บอยแต่งหน้าให้ด้วย
เธอเธอจะใส่สุดเพิ่นได้อยู่เพิ่นผู้น้อยกว่าเธอ
เตี้ย ตอนแรกฉันว่าคนใหญ่ก็ละฉันวันนี้ฉันใหญ่กับเพื่อนไหม
โอ้เธอใหญ่กว่าเพิ่นเด้อ
เนาะ
ถ้าผู้น้อยนึง
ตะกี้แล้วกับน้องคุณมือแล้วจอยแล้วเนาะ หุ่นดีเว้ยซูมือนี่
อืม
อันนี้เป็นห้องอัดห้องซ้อมห้อง
ห้องบางทีไอ้ก็เฮ็ด
ไลฟ์สด
เอ็ม วี ในนี่เลย
อื
เฮ็ด เอ็ม วี แบบงาน
ม
cover เล็กๆน้อยๆไอ้ก็เฮ็ดเหรียญตะกี้ก็ไลฟ์สดตอนบ่ทันได้ตั้งเวที
ครับ ครบวงจรเลยพี่น้องอยู่นี่ ครบวงจรแต่งหน้าด้วยบ่ในนี่เนี่ย
เออไอ้ก็แต่งหน้าให้พวกศิลปินรับเชิญมา
อืม
อันนี้ก็เป็นเป็นโรงอาหารหม่องน้องๆเขาเจ้า
อันนี้อะไรครับเนี่ย
บ้านบ้านแม่รัดแม่นบ้านแม่รัดอันนี้ก็เป็นพระเอกนางเอกเขาก็แต่งตัวอยู่นี่แหละ
ซ้ำเฮี้ยนตัวนี้
พี่ยุ้ยอยากมาอยู่น้ำกันจักปีนะ
ผู้ใหญ่บ้านสิ
โรงอาหารโรงอาหารกับท่านได้ดีบันไดดอกพี่น้องก็เป็น
โรงอาหาร
เป็นธรรมดาอยู่นะครับ อาหารสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
เพื่อนกำลังจะขึ้นหนาพี่น้อง
เอาแม่เรียกเอาเลยอันใดอันนี้ซุ้มนี้คือไอ้บอไซ
อืมนี่เดี๋ยวนี่ลุยเบิ้งแม่
หัวหางอหย่างพวกเนี่ยคือ อันนี้คือเป็นของเก่าปีปีแรกเขามาเก็บไปเสียมันบ่มีหม่องเก็บ อยากได้อีหยังก่อนอยากได้พัดบ่
โอ้อันนี้ละจะได้ภาพนี่ละแม่คิง
เสียวจักอันเสียวพัดอันนี้จักอัน
เอาจากอันนี้ลุย
เอาจักอันเดียวให้
เอาซีค่ะ
เอาสี่อันก็เต็มเวทีแล้วล่ะ
สี่
แม่น
เต็มแล้วไปที่หน่อยนึง
สี่เอาไปหาอันก็ได้ห้าเพื่อได้ใส่ ครับ มาอาจจะพามาเบิ่งหม่องเก็บชุดบัดนี้ พี่ต้อย เอิ้นเอิ้นน้องๆมาซอย เอาพัด พี่ต้อยครับ
สวัสดีครับ
ผู้ ผู้ดูแลห้องชุดในไอ้นี่ล่ะเก็บของเป็นระเบียบเรียบร้อยย้อนเพิ่น เอาอันเอิ้นเล็กน้อยไปเอาไอ้พัดแดงสี่ห้าอันอันที่มันสมบูรณ์
ได้ชุดสีฟ้า
สีฟ้า จักชุด
ซุมผู้ชายข้างในยังมีอยู่บ่
สีฟ้าบ่
แม่น
มีมันก็มีสุสีแล้ว
อันที่ที่ไอ้อันใส่ฟ้าเหลืองไอ้เศร้าใส่แล้วบ่สุดนั้น
ทาง ฟ้าเหลืองเพลงโชว์
แม่น
บอบอท่านเอ้ยมีอยู่มันมีอยู่เพราะว่าของไอ้แค่สิบชุดชุดแต่ละทีมเนี่ยมันมีทีมละห้าสิบอยู่แล้วเนี่ย
บอ เอาให้
ฮะ
ไม่ก็จะ ก็ยังได้สุดนั่นล่ะ
อืม
แต่ว่านู้นจะไปเสียบของขาว
แมน แต่ว่าเขาจะเอาไว้ดีเนาะ
อ๋อจะไปเสียบขนขาวกระบะน้ำเนาะ
แม่น
อ๋อโอเค
ซื้อต่อได้อยู่บ่ ซื้อต่อรถได้อยู่บ่แต่ละทีม
อันไหน โอ้
ซื้อต่อแล้วเลิกได้อยู่บ่แต่ละทีม
คนที่ให้อย่าไปให้บาปคนต่อ
เออเอาไปโลด ว่าว่าแต่มันใส่หนีซอยไอ
มาขึ้นมันซะเดี๋ยวนี้เร็วๆเอารถมาจากรถเดี๋ยวนี้
อันนี้กับกระบะทั้งทางนี่ดิเห็นปะ
กระบะแดง
นะครับประมาณนี้
อืม
โอ้ยตะกี้ไอไปซื้อคนประเทศจีนผู้นี้นี่นาย บ้านเฮามันมันมันคือเฮาสู่บ่ไหวเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้
ราคาเนาะ
เฮาบ่ได้ใส่หน่อยแม่หางเครื่อง เพลงหนึ่งบางเพลงสี่สิบห้าสิบคนถ้าสมมติว่าเฉลี่ยคนหนึ่งเสียถือว่าหลายเด้สามสิบการคูณห้าสิบเบิ่งมันนี่สามห้าสิบห้า
พันห้า
ต่ออันนี้บ่
แม่นบ่ สามสิบ
สามสิบ
สามสิบการคันสิบคน สิบคนกับสามร้อยแล้ว เออคิดเบิ่งพันหาร้อยการเสร็จแล้วเท่าไหร่เสร็จพี่ลุย
พันห้าร้อย ร้อยสิบห้าบาท
ส่วนเสร็จละร้อยกว่าบาทเออเพลงหนึ่งลงทุนเกือบล้านแล้วแต่เฉพาะ
สี่บาทเท่านั้น ร้อยสิบห้า
นั่นนะให้ดีเนาะ
เนาะ เอา
เอาอย่างแน่แต่ตอนนี้สรุปเอาอย่างแน่
เฮา
อันเพลงกุหลาบแดงเขาก็สิใส่สุดแดงตัว
ครับ
อืม
เพลงกุหลาบเขากับสีใส่ชุดแดง
ชุดแดง
อ่าชุดแดงแล้วก็ชุด
สุดแดงผู้หญิงหกผู้ชายเจ็ด
หกผู้ชายเจ็ดเดี๋ยวต้องหาปากกากับกระดานมาเขียน
จดจดบ่ แล้วก็ชุดอย่างที่ไว้เพื่อวันที่สามสิบยังไง
สุดโชว์
พี่โอ พี่โอมีกระดาษบ่ครับ เอาเอาให้อ้ายเนี่ย
ไอ้บาละเฮ็ดดีเนาะ
เป็นระเบียบ
เพิ่งสุด
หัวมัน
เรียบร้อย
เราก็งามสุดเรางามครับ
มันมัน
มันต้องเก็บของมันอุ้ยมันต้องเก็บของยังสิ
โอ้ยอันนี้อ้ายสามปีแล้วแต่มันขึ้นอยู่กับคนเก็บคันเฮาได้คนเก็บดีของเฮาก็
แมน
มันเป็นเงินเหมือนเดนั่งนี่
แมน
เส้นเนี่ยร้อยยี่สิบคันหักหนึ่งหักไปเส้น ผู้เฮาเป็นผู้จกเงินเฮาก็ใจแป้วแล้วเด้
มันขึ้นกับผู้เก็บอีก
สมบุกสมบันอยู่บางงานเทิงตากฝนแม่นบ่เฮายามเฮาไปเล่นแสดง
ทั้งทั้งเนาทั้งเปลือย
กลางแจ้งอ่ะ เออ
มักโชว์ที่ละวานเทียนฟินาเลียนหกคนบอก ที่ใส่ปีกออกว่าแล้วมาถอดปีกเป็นพัดนะมากเฮ็ดดีครับ
เออ ถอดออก เออ
ปีกที่เพิ่นใส่ไปกับบาสอ่ะเพิ่นเอามาถอดเฮ็ดเป็นพัดตอน
อืม
สวยแห้งเฮ็ดดี
เดี๋ยวเขาเขาเขียนเอา เขาคิดไว้ว่าเขาจะเอาชุดใดแน่เดี๋ยวเสียงคุณต่อยเราจัดให้ สีฟ้านี่ก็จะเอาหัวนี่ล่ะหัวนี่ล่ะไปให้ไปเสียบคนเอาเด้อ
เนาะเอาหัว
แม่นแม่นเดี๋ยวจะไปเสียบขนขาวเอา
ไปเสียบคนเอา
อันนี้แม่นบ่เสียบมันก็ง่าย เอาเขียน
อ่ะจด
มาพยาบาลฟินแลนด์เขามาปิดไลฟ์สดมันสิได้
ใส่โอ้มา
เออมันมันมันสิได้เฝ้าไปเฝ้าพิวิทย์มานั่งพี่ก็ได้ครับ
แปลเก้าอี้ให้แน่ต้อมอันนึงแม่รีบแปลเก้าอี้นะ
นั่งหันก็ได้พี่ลุยเออ
นั่นนั่นเลือตัวนั่น นะครับพี่น้องกับมือนี้ก็ขอบคุณพี่บอยอะไรนะครับผมที่ให้การต้อนรับดีมากนะครับผมอาหารการกินแซ่บทุกอย่างพี่น้องเรียกกับมือนี้มา ขโมยสุด
ครับ
แล้วก็ฝาก เอฟ ซี มือแรงพร้อมนะครับผมสำหรับบ้านแสงทองฟินแลนด์ผู้ใดที่นั่งเมืองไรสดตอนนี้ก็ไปอุดหนุนซอยไอ้น้ำเพราะว่ามือแรงเนี่ยผมมีไรสดเนาะเวลา
แมนครับของใจเกินร้อยประมาณหนึ่งทุ่มครับพี่น้อง
ประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะครับผมเล่นถึงตีหนึ่งเลย
เล่นฮอดตีหนึ่ง
จัดนักจัดเต็มน้องเดือกระแถมเบื่อน้องเบื่อ
แถม
น้องเดือกระแถม
<laughs> ขันพี่น้องบ่นอนกับบ่เลิกครับ
ทั้งแจก ทั้งแจกทั้งแถมพี่น้องนะครับผมกับฝาก เอฟ ซี บางแสงทองฟินแลนด์มือแรกอุดหนุนน้ำพี่น้องตัวหนึ่งร้อยบาทนะครับผมวิธีการซื้อคือคลิกลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ให้แล้วก็จะเด้งไปที่หน้าแชท
ครับหรือส่งข้อความมาทางเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยหรือ เฟซบุ๊ก บอยศิริชัยก็ได้
ครับผมกับฝาก
นะครับ
เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมจะเจอกันใน YouTube ต่อพี่น้อง
ครับเดี๋ยวพ้อกันครับไอ้สิไปหาวันที่หก
ได้เลยหก
หกพฤศจิกายนนะครับ
พฤศจิกายน บอยศิริชัยปะทะบ้านแสงทองฟินแลนด์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
ครับสวัสดีครับ